Stand up, please. Good morning, teacher.
Good morning, student. How are you?
I'm fine, thank you. And you?
I'm fine, thank you. Sit down.
Thank you.
Okay. Good morning, everyone. สวัสดีนักเรียนทุกคนวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนเรื่องอะไรครับ ถ้าพูดถึงบ้าน ถ้าพูดถึง homes ถ้าพูดถึง house เราจะคิดถึงอะไรครับ คิดถึงครอบครัวนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของครอบครัว ครอบครัว ภาษาอังกฤษพูดว่าไงครับ Family. ครอบครัวมีใครบ้างหนึ่งพ่อแม่พี่ชายน้องชาย พี่สาวน้องสาวปู่ย่าตายายนะครับ Family Family ภาษาอังกฤษ มีตัวอะไรบ้าง One, two, three. Family. How to say in phonics?
Family.
Okay, family. Family is mean in Thai is ครอบครัววันนี้เราจะมาร้องเพลงเกี่ยวกับ ครอบครัวของเรานะครับ โอเคครูให้นิ้วมือ 5 นิ้วเป็นตัวแทน นิ้วนี้เป็น daddy นิ้วนี้เป็น mommy นิ้วนี้เป็น brother นิ้วนี้เป็น sister and นิ้วนี้เป็น baby. Are you ready? Okay, one, two, three. Daddy finger, daddy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Mommy finger, mommy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Brother finger, brother finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Sister finger, sister finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Baby finger, baby finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Is Daddy
Mommy, brother, sister,
and
baby.
Very, very good. วันนี้นะครับ คุณครูจะลองให้นักเรียนฝึกทำใบงานก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน เอ๊ะ ว่าเราจะเติมคำตรงกับรูปภาพได้ถูกต้องหรือเปล่า เสร็จแล้วเราก็จะมาอะไรกันครับ มา มาสรุปคำศัพท์ว่าเอ๊ะเราเติมรูปภาพตรงหรือเปล่าโดยที่จะให้เช็คกับเพื่อนๆตอนนี้ใบงานอยู่กับเราหรือยัง อยู่แล้วครับพร้อมยังครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วให้เราเติมคำลงในช่องว่างให้ตรงกับรูปภาพเสร็จแล้วเราจะมาเฉลยใบงานพร้อมกับเพื่อนๆพร้อมๆกันถ้าพร้อมแล้ว ให้เวลา2 นาทีเริ่มครับลงมือ ดูคำศัพท์แล้วก็ลองเดาดูนะครับว่าเอ๊ะคนที่อยู่ในรูปน่าจะเป็นใคร โอเคครับเสร็จหรือยัง เช็คคำตอบกับเพื่อนเลยครับดูสิ สลับกับเพื่อนก่อนเลยเราจะมาเฉลยพร้อมๆกันเราจะมาเฉลยตอนในช่วงต่อไปเข้าใจไหมครับแต่ตอนนี้เรามีคำศัพท์อยู่ในอะไรเราแล้วลูก อยู่ในมือเราหรือยังเดี๋ยวเราจะมาเฉลยในขั้นต่อไปในขั้นที่2ขั้นแรกนี้เป็นการ warm up ใช่ไหมครับ warm up คือเตรียมความพร้อมขั้นต่อไปเราจะมารู้คำศัพท์เสร็จแล้วเราก็จะเข้าใจว่าเพื่อนเติมถูกหรือไม่โอเคเดี๋ยวเจอกันขั้นต่อไปนะครับ พร้อมเลย